สวัสดีครับทุกคน มีของมาส่ง ของมาส่ง พัสดุมาส่งครับทุกคน
Ice in my veins, I've been driving this train.
เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
Years in this lane, there's no stopping this flame.
<laughs> ครับของมาส่ง
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
ก็เลยบันทึกคลิป ให้ได้รับชมไป ด้วยกันเลย
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
ให้ได้รับ ชมไปด้วยกันเล ย มี อะไรวะ
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
เคย สั่งอยู่ประจำวะ
I work hard each and every day.
สั่งมา ให้พวกเด็กๆมัน วะ
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
มัน คืออะไรวะ
I won't stop till I make a change.
เดี๋ยวแกะให้ชม
I withdraw on the things I make.
พร้อมกันไป เล
I turn flaws into flawless traits.
ย
I build tall, never capped in space.
ว่ามันคืออีหยัง
I won't stop till I hear him say.
ลงคลิปยาวไปเลยเนาะ เอาคลิปยาวไปเลย จะได้ไม่ต้องรีบ ครับ ครับ กล่องเย็นเลยเนี่ย พัสดุมาส่ง บูบี้หมดเลย เขาอัดเขายัด เขารัดอะไรมาเนี่ย
A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
นี่ไงครั
That's right, in the A M, that's my only friend.
บมันก็คือ นม ของไอ้ พวกเด็ก แสบครั
No light,
บ
just the sun coming up on the horizon.
ก็เดือนนี้ก็หมดก็เลยต้อง
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time.
สั่ง ปกติ ก็สั่งทุกเดือน ครับผม เป็นนมของไอ้
I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by.
พวกเด็ก แสบมัน นม ของชูการ์ไกรเดอร์
I work hard each and every day.
เห็นไหมครับ รูปชูก้า ชูการ์ไกรเดอ
I get lost in the words I say.
ร์
I don't push pause, no, I push play.
เด็กๆที่ บ้านนะครับ
I won't stop till I make a change.
โปรตีน for Sugar Glider
I withdraw on the things I make.
สูตรโต ไว
I turn flaws into flawless traits.
นะครับสัตว์ที่เลี้ยง เป็นชูการ์ไกรเดอร์นะครับ
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
ครับผม ไม่ใช่กระรอก ไม่ใช่กระแต ไม่ใช่กระบาง ก็เห็นถามกัน ถามกันทุกคลิป ลงทุกคลิปก็ถามทุกคลิป คือชูการ์ไกรเดอร์ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่นมของเขาครับ สั่งมาให้กิน นมหมด สั่งทุกเดือน เยอะแยะกันหมด สมาชิก แก๊งเด็กแสบ ครับผม สั่งจากแอปส้ม แอปม่วงนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวจะแกะชงข้างในมันจะเป็นผง ผงออกสีเหลืองๆ ชงแล้วกินหอมหอม น่ากิน ครับผม โอเคนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะดูข้างใน เออ ให้ดูข้างในไปเลย ดูข้างในไปเลย ให้ดูข้างใน เออ ให้ดูข้างใน ให้เพื่อนๆดูข้างในว่าคืออะไร เออ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ปุ๊บ เป็นยังไงปล่อยยาวไปเลยคลิปยาวอยู่แล้ว นะครับแกะออกมามันก็จะมีซีลมีฟอยล์เนี่ยเป็นถุงซีลเขา นี่ครับ ครับผมเนี่ย ถุงซีลถุงฟอยล์ครับก็เป็นผง เราก็ต้องชงให้เขากิน ครับ แล้วก็ต้องเปิดตรงนี้อีกนะ เปิดตรงนี้อีกนะเปิดตรงนี้อีก ครับผม โอเคครับทุกคนงั้นคลิปนี้ก็ ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกคน สวัสดีครับ